เตือนบีมพลังใบขับผาดโผนซิ่งรถโชว์ดีเจแมนยังอึ้งบอกใจเย็นทำเอาหลายคนเป็นห่วงสำหรับบีมศรัณยูที่มีการไลฟ์สดและโพสต์คลิปรัวๆลงในโซเชียลขณะกินใบกระท่อมสดพร้อมทั้งทำงานและทำหลายกิจกรรมมากๆแต่มีบางอย่างทำเอามีคนเป็นห่วงความปลอดภัยล่าสุดเจ้าตัวได้โพสต์คลิปขับรถด้วยหัวเข่าพร้อมแคปชั่นว่าเที่ยงวันยันเที่ยงคืน #พลังใบ #บีมพลังใบให้มันเริ่มที่รุ่นเราพักพลังใบพักพลังธรรมชาติมันพุ่งมากค่ะ #เติมใบให้ไม่ขาดให้กูพักเถอะพ่อ #สหายพลังใบขณะที่ก่อนหน้านั้นก็ทำเอาเป็นห่วงขณะที่ก่อนหน้านั้นก็ทำเอาเป็นห่วงหนุ่มบีมมากเมื่อเจ้าตัวขับเรือผาดโผนและกำลังขับรถโฟร์วีลมือเดียวส่วนอีกมือถือโทรศัพท์อยู่ซึ่งในช่วงแรกของไลฟ์หนุ่มบีมยังขับรถช้าๆและพูดคุยอย่างปกติแต่หลังจากที่เจ้าตัวได้กินใบกระท่อมหนุ่มบีมก็ได้เร่งความเร็วพร้อมกับเสยเกาะกลางรถโชว์นอกจากนั้นเมื่อย้อนไปวันที่ 27 มกราคมที่ผ่านมายังมีการไลฟ์สดขณะขับรถคู่กับดีเจแมนจนทำให้ดีเจแมนออกอาการตกใจพร้อมตะโกนว่าบีมใจเย็นๆเหตุการณ์หลายเหตุการณ์ก็ทำเอาคนที่เห็นคลิปออกอาการเป็นห่วงเกรงว่าจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้แม้พืชกระท่อมตอนนี้ไม่ผิดกฎหมายแต่ก็ทำให้หลายคนเป็นห่วงเรื่องอันตรายจากพลังใบ ล่าสุดมีดราม่าวิพากษ์วิจารณ์เกิดขึ้นแล้วขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ